ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ถ้าคนที่มีพลังแบบเสกอะไรก็ได้ แต่ชีวิตทั้งชีวิตถูกขังเอาไว้ แล้ววันหนึ่งก็ถูกปล่อยออกมาเป็นอิสระ วันนี้เราจะมาตามติดเรื่องราวของจินนี่ตนหนึ่ง ที่การเดินทางครั้งนี้มันทั้งป่วนทั้งน่าเอาใจช่วยเลยล่ะครับ คือชีวิตก่อนหน้านี้นะครับ อยู่แต่ในตะเกียงแคบๆ มีหน้าที่อย่างเดียวเลย คือรับคำสั่งเจ้านาย แต่หลังจากนี้ โอ้โห โลกทั้งใบคือของเขา ไม่มีเจ้านาย ไม่มีคำสั่ง มีแต่อิสระล้วนๆ นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่พลิกชีวิตเขาไปตลอดกาล พอได้อิสรภาพปุ๊บ เจ้านายก็บอกว่าไปพักร้อนซะ ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่สำหรับจินนี่ที่ไม่เคยไปไหนเลยเนี่ย นี่มันคือการผจญภัยครั้งแรกในชีวิตของจริงเลยนะ ที่จะพิสูจน์ว่าเขาเข้าใจโลกใบใหม่นี้แค่ไหนกัน แล้วรู้ไหมครับว่าเขาตัดสินใจไปไหน เขาเลือกไปฮาวาย เหตุผลน่ะเหรอครับ เพราะชื่อมันมีตัวอักษรเยอะกว่าที่อื่น ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอก มันอาจจะดูแปลกๆนะครับ แต่เนี่ยแหละมันโชว์ให้เห็นเลยว่า มุมมองของเขาที่เพิ่งออกมาจากตะเกียงเนี่ย มันบริสุทธิ์แล้วก็ต่างจากเราแค่ไหน เอาล่ะครับ ทีนี้แหละคือจุดที่เรื่องราวมันเริ่มจะเข้มข้นขึ้น ลองคิดดูสิครับว่า พลังระดับพระเจ้ามาอยู่ในมือของคนที่ไม่เคยต้องควบคุมอะไรเลยในโลกจริง ๆ ความวุ่นวายมันก็แค่รอเวลาเกิดเท่านั้นแหละครับ พอมาถึงปุ๊บ เขาก็ได้ยินคำว่า ยินดีต้อนรับสู่ประเทศเสรี ที่นี่อยากทำอะไรก็ได้ โอ้โห คำนี้มันเหมือนระเบิดลงในหัวจินนี่เลยครับ มันคือการบอกว่ากฎทุกอย่างที่เคยรู้จัก มันไม่มีอีกแล้ว ความรู้สึกอิสระแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มันพุ่งเข้ามาเต็มๆ แล้วสิ่งแรกที่เขาทำกับอิสรภาพที่ว่าเนี่ยคืออะไร คือการสั่งน้ำมะพร้าวครับ แต่ไม่ใช่แก้วสองแก้วนะ สองร้อยสามสิบสี่ แก้ว ใช่ครับ สองสามสี่ คือมันชัดเจนมากเลยว่านิยามคำว่าอิสระของเขาตอนแรก ๆ เนี่ย คือการทำอะไรก็ได้ตามใจแบบสุดขั้วไปเลย และจุดนี้แหละครับที่ความคิดเขาเปลี่ยนไปเลย เขานั่งคิดว่า เดี๋ยวนะ ทั้งชีวิตเรามีแต่คนสั่ง แต่วันนี้เราสั่งคนอื่นได้งั้นหรอ ไอ้การสลับบทบาทจากคนรับใช้มาเป็นคนสั่งได้ครั้งแรกในชีวิตเนี้ย มันเป็นความรู้สึกที่แบบทั้งใหม่ทั้งทรงพลังสำหรับเขามากๆเลย แล้วความสนุกมันก็เริ่มจะเลยเถิดครับ ด้วยความที่อยากจะสร้างบรรยากาศดีๆ เขาก็เลยลองใช้พลังดึงดวงจันทร์ให้เข้ามาใกล้ๆ ผลลัพธ์นั่นเหรอครับ คลื่นยักษ์สึนามิซัดถล่มเกาะเลย จากความตั้งใจดีๆ กลายเป็นหายนะครั้งใหญ่ เพราะควบคุมพลังตัวเองไม่ได้ วินาทีนั้นเองครับที่เขาช็อก แล้วคำถามก็ผุดขึ้นมาในหัวว่า นี่เราทำบ้าอะไรลงไปเนี่ย นี่แหละครับคือครั้งแรกที่เขาได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงว่า เออ อิสรภาพเนี่ย มันไม่ได้มีแค่การทำตามใจนะ มันมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่พร้อมเลยสักนิด คือตอนนั้นเขาท้อสุดๆแล้วครับกำลังจะยอมแพ้กลับไปหาเจ้านายแล้ว แต่ในจังหวะที่สิ้นหวังที่สุดนั่นแหละ โชคชะตาก็เหมือนจะบอกว่า ยัง ยังไม่จบแค่นี้ แล้วก็ส่งเป้าหมายใหม่เข้ามาในชีวิตเขา แล้วเขาก็ได้เจอกับเจ้าหญิงครับ แล้วมันก็คือรักแรกพบ จินนี่บรรยายความรู้สึกนั้นได้น่ารักมาก เขาบอกว่าจู่ๆถุงเท้าที่เปียกโชกของผมก็รู้สึกแห้งขึ้นมาทันที มันอาจจะฟังดูแปลกๆนะครับ แต่มันจริงใจมากเลย มันแสดงให้เห็นว่าลึกๆแล้ว เขาก็ยังมีหัวใจที่ใสซื่ออยู่ แต่แน่นอนครับ เรื่องมันไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะเจ้าหญิงคนที่เขาตกหลุมรักเนี่ย ดันมั่นอยู่แล้ว แถมยังมั่นอยู่กับเจ้าชายโอตาน ตัวร้ายของเรื่องอีกต่างหาก และเจ้าชายโอตานเนี่ยก็ไม่ได้ปิดบังความชั่วร้ายของตัวเองเลยนะครับ เขาพูดออกมาตรงๆเลยว่า แค่ฉันแต่งงานกับยายนี่ปุ๊บ ฮาวายก็เป็นของฉัน ส่วนยายนั่นน่ะเหรอ จะไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไรอีกต่อไป โอ้โห ชัดเจนเลยนะครับว่าเดิมพันของเรื่องนี้มันสูงแค่ไหน ถึงตรงนี้แหละครับที่เรื่องราวมันพีคสุดๆ จินนี่ตัดสินใจแล้วว่า เขาจะลงมือทำอะไรสักอย่าง แต่ครั้งนี้มันต่างออกไปครับ เขาไม่ได้ทำเพื่อความสนุกหรืออิสระของตัวเองอีกแล้ว แต่เขาทำเพื่อปกป้องเจ้าหญิงที่เขารัก แผนของจินนี่เนี่ยบอกเลยว่าเรียบง่ายแต่ฉลาดมากครับ อย่างแรกเลย เขาปลอมตัวเป็นคนขับรถของเจ้าชายก่อน จากนั้นก็แปลงร่างเป็นพ่อค้ารวยๆ ไปคุยธุรกิจกับเจ้าชาย แล้วที่สำคัญที่สุดคือ จัดฉากให้เจ้าหญิงแอบมาได้ยินบทสนทนาทั้งหมดพอดีเป๊ะ แล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนเลยครับ กับดักทำงานได้ผล เจ้าหญิงได้ยินความจริงทั้งหมดจากปากของเจ้าชายโอตานด้วยหูของตัวเอง ความจริงทุกอย่างถูกเปิดโปงในที่สุด ผลลัพธ์ที่ตามมานั่นเหรอครับ ก็คืองานแต่งงานล่มสิครับรออะไร เจ้าชายโอตานกับพ่อก็โดนเนรเทศออกจากฮาวายไปเลย และที่สำคัญที่สุด เจ้าหญิงก็รอดพ้นจากการแต่งงานที่ไม่ได้เกิดจากความรัก นี่แหละครับคือผลของความดีครั้งแรกที่เขาทำในฐานะคนอิสระ มันสำเร็จงดงามจริง ๆ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะจบแบบเทพนิยาย ที่พระเอกได้แต่งงานกับเจ้าหญิงนะ คือจังหวะนั้นเขาสามารถจะเข้าไปสารภาพรักกับเจ้าหญิงได้เลยนะ แต่เขากลับเลือกที่จะไม่ทำ ซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่น่าทึ่งมาก และมันก็โชว์ให้เห็นเลยว่าจินนี่โตขึ้นแล้วจริง ๆ เขารู้ตัวว่าอิสรภาพที่เขาตามหาเนี่ย มันไม่ใช่การสร้างครอบครัว หรือการลงหลักปักฐาน แต่มันคือการเดินทางต่อไปเรื่อยๆ คำพูดสุดท้ายของเขาในเรื่องก็คือ การพักร้อนของผมยังไม่จบ ไว้เจอกันที่ปลายทางต่อไปนะ มันคือบทสรุปที่ชัดเจนเลยครับว่าสำหรับเขาแล้ว อิสรภาพคือการเดินทาง คือการผจญภัยที่ไม่มีวันสิ้นสุด เรื่องราวทั้งหมดของจินนี่เนี่ย มันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เรากลับไปคิดต่อนะครับว่า หลังจากที่ต้องทำตามคำสั่ง หรืออยู่ในกรอบมาตลอดชีวิต ถ้าวันหนึ่งเรามีอิสรภาพอย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ เราจะนิยามคำว่าอิสรภาพของเราว่าอะไร